อโมริมตัดสินใจแล้วหลังแมนยูมีลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกก่อนปะทะนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สิบสาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ ห้า แข่งขันวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนนี้ แมนยูเหลือความหวังเดียวกับการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ในศึกยูโรปาลีก ซึ่งเพิ่งออกไปเสมอ โอลิมปิกลียง สองถึงสอง ในรอบ แปด ทีมนัดแรก ก่อนกลับมาเล่นเลข สอง ในบ้าน วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ ขณะที่พรีเมียร์ลีกแทบไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วทำให้รูเบน อโมริม ถูกถามว่าจะหมุนเวียนผู้เล่นในเกมกับนิวคาสเซิลหรือไม่เพื่อพักนักเตะแมนยูให้มีความสดก่อนไปบดโอลิมปิกลียงในยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดที่ สอง ซึ่งเป็นโอกาสสุดท้ายในการลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้ กุนซือแมนยูพูดถึงประเด็นนี้ว่ามันมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เราไม่มีทีมที่ใหญ่พอที่จะทำแบบนั้น และเราก็มีนักเตะบางคนที่ผมรู้ว่ายังลงเล่น เก้าสิบ นาทีไม่ได้ในตอนนี้ เราต้องระมัดระวัง ดังนั้นเราจะพยายามพูดถึงเรื่องเหล่านี้ในเกมกับนิวคาสเซิล